กราบสวัสดีกัลยาณมิตรตี้ก่ำลังฮับฟังกู้ท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมจ้วยกดปุ่มติดตาม กดไลก์ และกดฮูปกระดิ่งตังลุ่มคลิปนี้หื้อตวยนะครับ เพื่อฮับความเป๋นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโจคดี มีโจคลาภ หื้อกับท่าน และคนตี้ท่านรักครับ และเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในก๋านทำคลิปพยากรณ์ดูดวงหื้อกับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเจิญฮับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกั๋นได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรตี้ฮักกู้ท่านครับ ต้อนฮับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ ปี๋ใหม่กั๋นแล้วนะครับ 2567 ท่านมีเรื่องอะหยังดีๆ ในชีวิตดีขึ้นพ่อง ต้องก๋านพรอะหยังประเสริฐนะครับ พรอะหยังดีๆ ต้องก๋านอะหยัง พิมพ์คอมเมนต์ หื้อแชร์ความรู้สึกแบ่งปันกั๋นตวยนะครับ ครับผมก็มีแต่เรื่องดีๆ นะครับ ตี้อยากจะแบ่งมอบหื้อกับสำหรับชาวทั้ง 12 ลัคนาราศีผู้ชมทุกท่านนะครับ เดือนนี้นะ มกราคม 2567 เนี่ย มีเรื่องตี้ต้องอู้คุยกั๋นกำนะครับ วันตี้มีดาวย้ายนะครับ วันตี้ 9 มกราคม ดาวพระพุธย้ายนะครับ ย้ายแต่มาอ่อนก๋ำลังครับ ก็อ่อนก๋ำลัง จะมีเรื่องตี้ต้องแนะนำย้ำเตือนสำหรับบางลัคนาราศีแต่ละเรื่องบ่เหมือนกั๋นนะครับ ต่อมาวันตี้ 15 มกราคมครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ โยกมาเป๋นตำแหน่งจุลจักร ถือว่าเข้มแข็งนะครับ หื้อคุณอยู่ 20 มกราคมครับ ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ ย้ายมาแล้วตำแหน่งดีตี้สุดนะในรอบปี๋ เปิ้นฮ้องว่าตำแหน่งมหาจักร มีเรื่องดีๆ เรื่องราวความเป๋นสิริมงคลส่งเสริมหื้อทั้ง 12 ราศี เรื่องอะหยังพ่องบ่เหมือนกั๋น เดี๋ยวมาฟังพยากรณ์กั๋นนำกำนะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับ มีดาวพระพุธย้ายเหมือนกั๋นวันตี้ 28 เนาะ ซึ่งก็ถือว่าดาวฟื้นก๋ำลังมาแล้วนะครับ ดาวพระพุธเนี่ย มีเรื่องตี้ต้องพยากรณ์นะครับ และมาอู้คุยกั๋นสำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีจะใดนั้น เดี๋ยวเฮามาฟังพยากรณ์แต่ละลัคนาราศีครับ ก็ต้องกราบงามๆ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับผมมาตลอดนะ ในตลอดปี๋ตี้ผ่านมา ทั้งกดไลก์ กดแชร์ คอมเมนต์นะ หื้อก๋ำลังใจ๋ แล้วก็ตี้สำคัญมีบางท่านนะครับ ต้องกราบงามๆ แหมรอบนะ เรื่องก๋านขอหื้อซุปเปอร์แต้งนะ เป๋นค่าก๋ำลังใจ๋ ค่าน้ำจิบน้ำชาหื้อกั๋นนะครับ ทั้งผมก็ต้องอาจ๋ารย์นบนะ กำเมืองโหราศาสตร์ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ตี้ร่วมรับชมรับฟังเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอดมาครับ ลัคนาราศีกรกฎครับ หรือผู้ตี้บ่ฮู้เวลาเกิดตี้แน่นอน ดูตี้ราศีเกิดนะครับ ราศีกรกฎคือผู้ตี้เกิดในช่วงวันตี้ 15 กรกฎาคมนะครับ ถึง 16 สิงหาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับพิมพ์ คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาประจำตัวของท่านเองนะครับคือดาวพระจันทร์เนี่ยตัวแทนดาวคือตัวเลขเลข2นะครับ พิมพ์เลข2รัวๆ9ตัวครับเลข9คือ ดาวพระเกตดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับความโชคดีความมีโชคลาภครับ เลข2รัวๆ9ตัวนะครับและท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐกับพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ขอท่านสุขสมหวังกู้เรื่องกู้ประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์ วาสนาการงานการเงินความฮักแล้วก็ดวงโชคลาภนะครับ กับมาพยากรณ์กันตีวัดไร่เหนือนะครับ ของตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ดูตีดาววาสนากันก่อนนะครับจาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระจันทร์นะครับดาวเจ้าเรือนวาสนา ย้ายราศีอยู่หลายเตี่ยนะครับในช่วงเดือนเนี่ยเป็นธรรมดาและมีดาวประกอบคือดาวพระศุกร์นะเตรียมมาใจพยากรณ์นะครับ ช่วงวันที่1 ถึง 19ครับดาวพระศุกร์ยังจรอ่อนกำลังครับอยู่ที่เรือนพุธใต้เนี่ย ต้องมองว่าช่วงนี้ขอให้เจ้าลัคนาราศีกรกฎดูแล ใส่ใจคนในบ้านให้ดีคนเตียอยู่น้อยกว่าครับใครเลี้ยงลูก เลี้ยงหลานอยู่นะดูแลเอาใจใส่จะสร้างปัญหาให้ได้นะพี่น้องว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับใครตีทำงานนะมีลูกน้องบริวารดูแลให้ดีครับไม่เกณฑ์ตีจะสร้างปัญหาให้นะครับ แล้วก็เป็นพันธุเนี่ยหมายถึง ยวดยานพาหนะรถลาตัวดูแลซ่อมแซมก็ได้นะพี่น้องว่า ดูแลตรวจเช็คสภาพก็ได้นะอะไรมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนต้องแยกก็รีบแยกนะครับจะได้เดินทางปลอดภัยนะครับ ต่อมาวันที่3 มกราคมถึงสิ้นเดือนนะครับช่วงนี้ดาว พระศุกร์นะครับจรมาเป็นมหาจักรนะครับมาตกอยู่ที่เรือนอริก็ความหมายดีก็มีนะมองว่าถ้ามองเรื่องการยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญ ในบ้านหรือว่าในการทำงานง่ายแล้วได้ดีนะครับเพียงแต่ช่วงต้นอุปสรรคหนักใครติ ประกอบสัมมาอาชีพนะธุรกิจเกี่ยวกับนายหน้า เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ครับช่วงนี้เนี่ยได้ดีนะโดยเฉพาะกลุ่มที่มีตำหนิหรือว่าสินค้ามือสองนะครับถ้ามองเรื่องของบ้านหมายถึงว่า มีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมได้แซมบ้านแล้วได้ดีขึ้นนะครับอย่างที่ติดขัดมีปัญหา ก่อนหน้านี้กับคนต่างบ้านจะเคลียร์ใจกันได้นะครับนับจากวันที่3 มกราคมเป็นต้นไปครับ เรื่องของมรดกทรัพย์สินเช่นเดียวกันที่เคย บ่เข้าใจกันเคลียร์ใจกันได้นะครับ ดูตีดาวพระจันทร์โดยตรงครับดาววาสนาเนี่ยในช่วงบางเวลาที่ต้องอู้คุยนะครับในช่วงที่ต้องเน้นย้ำในช่วงวันที่7 ถึง 8นะครับช่วงนี้มี ต้อง ดอกจันเป็นพิเศษครับดูแลใส่ใจคนในบ้านให้ดีคนตีอยู่น้อยกว่าครับ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้ค่อนข้างชัดเจนครับวันที่7 ถึง 8วันที่10 ถึง 11ครับช่วงนี้ดูแลตัวคุณเองนะครับระมัดระวังสุขภาพร่างกายนะ เกี่ยวกับตัวเก่านะเรื่องปัญหาว่าภัยตั้งน้ำนะการเดินเท้าเดินอะไรอย่างก็ดูให้ดีต้องแบบประมาทนะครับรวมถึงปัญหาว่า อยู่บ่ใครติดบ้านช่วงนี้นะครับถ้าเป็นการทำงานก็ต้อง กึดให้ดีก่อนอู้นะบางครั้งเขาหวังดีแต่คนบ่เข้าใจนะอาจจะพิดหัวกันได้นะครับ14 ถึง 15 มกราคมครับช่วงนี้ดาว พระจันทร์ตกมรณะครับต้องเตือนเจ้าลัคนาราศี ราศีมิถุน ราศีกรกฎต้องระมัดระวังนะ ก๋านเดินทางไก๋ ยวดยานพาหนะนะครับ ตรวจตราหื้อดีนะ ต้องบ่ประมาท แต่ถ้าเฮาเลื่อนไปได้ก็จะดีนะ ก๋านเดินทางไก๋ช่วงนี้บ่เหมาะนะครับ ถ้าเลื่อนบ่ได้ก็ตั้งสติบ่ประมาทไว้นะครับ ช่วงเวลาตี้ดีครับ ช่วง 20 ถึง 22 ครับ ช่วงนี้วาสนาค่อนข้างจะดีแล้วก็โดดเด่นนะครับ จะเยียะอะหยังก็ผ่านได้หมด งานอะหยังยากๆ มาหยิบจับเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆ ในช่วงวันตี้ 20 ถึง 22 นี่เยียะได้ดีครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ เรื่องของก๋านงานอาชีพแล้วก็หน้าตี้ครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็จรมาตั้งแต่ป๋ายเดือนตี้แล้วละ มาครองตำแหน่งอุจจวิราช ถือว่าเข้มแข็งนะครับ เพียงแต่มาตกอยู่ตี้เรือนอริของคุณ คืองานเนี่ยมันมีอุปสรรคทดสอบนักนะครับ แต่คุณเนี่ยเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะครับ ได้โอกาสในก๋านพัฒนาตั๋วเก่าครับ งานประจ๋ำ งานบริษัท งานองค์กรเนี่ย เยียะแล้วได้ดี มีความก้าวหน้าครับ แต่อิดหนัก อิดแน่นอนนะครับ ตลอดเดือนนี้นะ ใผทำมาค้าขาย เจ้าของกิจการร้านก๊านะ ช่วงนี้อิดแน่นอน แต่ได้ยิ้มได้นะครับ ก๋านงานมันหนัก มันเหนื่อยนะ แต่คำสั่งซื้อออเดอร์ใหญ่เข้ามานะครับ ทั้งนี้ถ้าเป๋นก๋านทำงานเป๋นเจ้าของกิจการร้านก๊า ดูแลเอาใจ๋ใส่ลูกน้องหื้อดีนะครับ ดูแลงบบัญชีรายรับรายจ่ายหื้อดีนะครับ ก๋านสังคมโดยรวมเนี่ย ดาวพระพุธในช่วงต้นเดือนก็ถือว่ายังคงดีอยู่ ปกติดีอยู่นะครับ วันตี้ 1 ถึง 9 เนี่ย ก๋านเจรจาดีลงานต่างๆ ก็มักจะเยียะได้ดีนะ เพราะว่ามีไฟนะครับ จะเจรจาเสนออะหยังก็ได้ดี โดยเฉพาะค้าขายเนี่ย หมายถึงลูกก๊านะ ลูกก๊ารายใหม่เนี่ยจะเข้ามาซื้อของคุณนักขึ้นด้วยนะครับ ลองจัดโปรโมชั่นเอาใจ๋ใส่เขาดูครับ แล้วก็ต่อมาวันตี้ 9 มกราคมเป๋นต้นไปนะ ก็ตี๋เป๋นวันตี้ 10 นะครับ เพราะมันย้ายช่วง 5 ทุ่มไปแล้วนะ วันตี้ 10 มกราคมเนี่ย ดาวพระพุธนะครับ ย้ายราศีแหมกำยกเข้ามาครองตำแหน่งพระเกษตรนะ แต่มาอยู่ตี้เรือนอริ ก็ความหมายถือว่ายังบ่เสียบ่นักนะครับ เรื่องของก๋านอู้คุย ก๋านสื่อสารอะหยังต่างๆ เนี่ย พยายามสื่อสารกั๋นหื้อชัดเจนนะครับ เรื่องของก๋านทำงานเนี่ย ใผทำงานเป๋นพนักงานประจ๋ำ พนักงานบริษัทนะ งานองค์กรก็แล้วแต่ ต้องดูแลความถูกต้องนะครับ พระพุธเป๋นเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ ก๋านอู้ก๋านคุยต่างๆ อู้คุยหื้อดีนะ พระหมายถึงว่ามันบ่ต่อเนื่องนะ ขาดความต่อเนื่อง ขาดความชัดเจน งานมีโอกาสผิดพลาดได้ ถ้าเป๋นก๋านเงินแล้วก็ตั๋วเลขจะมีปัญหา เพราะว่าดาวพระพุธก็ย้ายมาเจอกั๋นแหมกำนะ เปิ้นฮ้องว่ากู้เอกสารสัญญา ตั๋วเลขก๋านเงิน ดูหื้อดีครับ จะมีเกณฑ์ผิดพลาดได้นะครับ รวมถึงทุกท่านนะครับ ตี้ใจ๊โทรศัพท์มือถือ โมบายแบงกิ้งนะ ช่วงนี้ดูหื้อดีนะ กดผิดกดพลาด รวมถึงระมัดระวังก๋านถูก ข้อมูลทางด้านการเงินตัวเก่าทางออนไลน์นะครับระมัดระวังนิดหนึ่งครับพยายาม รักษาความปลอดภัยในเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกไซเบอร์ไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าผู้ดวงกรจะได้วางแผนไว้นะครับ ทั้งนี้ครับแห่งดวงชะตาพิเศษเรือนหนึ่งเป็นห้องดวง ไพรีพินาศนะในช่วงที่9วันที่10 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธ มาเป็นตำแหน่งนี้เป็นห้องดวงพิเศษนะความวินาศได้อยู่กับความอริไปแล้วนะใครที่เกิดบดีกับคุณเขาจะแป้ภัยแป้พ่ายตัวเก่านะครับดวงชะตาแห่งการแข่งขันครับนับจากวันที่10 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะยิบจับอะไรอย่างยากก็ยากได้ดีแข่งขันอะไรอย่างตีมีกูค่ากูขายกูแข่งขันเนี่ยคุณจะเป็นผู้ชนะครับ แล้วก็ลาภผลตาด้านการทำงานก็ถือว่ายังคงมีอยู่นะในช่วงต้นเดือนมีเพียงแต่มีปัญหาหรือว่ามีเบี้ยบายรายทางนะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งมีลูกน้องบริวารกับแบ่งสรรปันส่วนให้เขาพ่องนั่นแหละครับ ต่อมาว่าช่วงปลายเดือนวันที่3 มกราคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศียำก้ามนกยกเข้ามาเป็นมหาจักรนะครับอยู่ที่เรือนอริช่วงนี้มักมีโจกมีลาภทางด้านการทำงานอยู่การค้าขายนะครับได้หนักแน่นอนนะครับคำสั่งซื้อใหญ่ ออเดอร์ใหญ่เข้ามาสร้างเม็ดเงินได้อย่างดีครับเพียงแต่นะมักจะมีกูแข่งนะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับย้ำคำคุณจะเป็นดวงชะตาผู้ชนะครับกูค้ากูขายเขาจะแป้คุณนะขายของก็เต็มตีนะครับ ธุรกิจค้าขายดีนะครับ แล้วก็เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ท่านใดที่ พอหาโอกาสเนี่ยนะครับตลอดเดือนนี้เนี่ยได้ดีนะแต่อุปสรรคจะทดสอบหนักช่วงต้นแต่ช่วง ปลายระยะยาวเนี่ยคุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากงานใหม่ธุรกิจใหม่ได้นะครับ ผู้ที่ว่างงานอยู่นะก็มีโอกาสนะครับตลอดทั้งเดือนเนี่ย มีงานให้ช่องทางอาชีพเพื่อเลือกแต่อาจจะไม่ใช่งานที่ถูกใจคุณในช่วงต้นแต่ระยะยาวเนี่ยมันส่งผลเรื่องของการพัฒนาตัวเก่าการสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับคุณได้นะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับต้องการเสริมดวงนะครับทางด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็มีการยกย้ายราศีอยู่1เตี่ยนะช่วงต้นในช่วงวันที่1ถึง14 มกราคม ช่วงนี้เจ้าเรือนการเงินยังคงตำแหน่งมาตรฐานปกติครับเพียงแต่มาตกอยู่ที่เรือนอริเนี่ย ช่วงนี้การเงินการหารายได้โดยรวมมันมีอุปสรรค ทดสอบนะการทำมาค้าขายมันจะมี ส่วนจุกจิกรั่วไหลพ่องนะบางท่านนะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะมันมีรายจ่ายต้องซ่อมต้องแซมเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินพ่องนะ ดูให้ดีต้องได้ซ่อมได้แซมกันเนี่ยไปให้มันตรงกับดวงครับท่านจะได้ ดูแลธุรกิจให้มันมีโอกาสพัฒนาตัวเก่าตัวเองนะเรื่องของธุรกิจร้านค้าใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้ารายได้ ยังคงต่อเนื่องเพียงแต่มีรายจ่ายตัวมานะครับ ดูแลลูกน้องท่านให้ดีอย่างกำนะครับอย่าเพิ่มกำนะระวังส่วนรั่วไหลทางด้านการเงินนะครับทางด้าน ธุรกิจนะครับ แล้วก็เรื่องของดาวย้ายกำวันตี้ 15 มกราคมนะ เจ้าเรือนก๋านเงินย้ายยกเข้ามาเป๋นจุลจักรแล้ว ถือว่าดีนะครับ เล็งลัคนา ถือว่าก๋านเงินนับจาก 15 มกราคมเป๋นต้นไปเนี่ย จะดีขึ้นจะนักครับ รายได้เข้ามานักขึ้น แถมยังรายจ่ายลดลงตวยนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ย มีรายจ่ายจุกจิกกวนใจ๋ก็จริงในช่วงเกิ่งเดือนแรก แต่ช่วงเกิ่งเดือนหลังเนี่ย รายได้ดีขึ้น รายจ่ายก็บริหารได้ลดลงนะครับ ถือว่ามีโอกาสแล้วเก็บเงินเก็บทองนะ สร้างเนื้อสร้างตั๋วได้ตวยนะครับ เปลี่ยนเป๋นทรัพย์สินตี้มั่นคงได้นะครับ ส่วนสภาพคล่องก็ย้ำเตือน บอกไปแล้วนะครับ สภาพคล่องช่วงเกิ่งเดือนแรกมีรายจ่ายอยู่พ่องนะครับ ระมัดระวังบุตรหลานบริวารนะครับ จะมี เปิ้นฮ้องว่าเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบาย เฮาต้องไปดูแลนะครับ เสี้ยงสตางค์นักขึ้นช่วงนั้น แล้วก็ช่วงปลายเดือนบริหารได้นะครับ ถือว่าก๋านเงินช่วงปลายเดือนดีครับ ส่วนจาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านตี้เป๋นนักลงทุนนักเทรดตางด้านก๋านเงินเนี่ย ถือว่าตลอดเดือนนี้ก็แนะนำว่าช่วงเกิ่งเดือนแรกต้องยั้งๆ ไว้พ่องนะ ดูแลหื้อดีนะ ดูความถูกต้องหื้อเรียบร้อย ประเมินความเสี่ยงหื้อดีนะครับ ช่วงปลายเดือนถึงจะหยิบจับริเริ่มได้นะครับ เรื่องของก๋านลงทุนตี้ดี เพราะว่าดาวพระศุกร์ครองมหาจักรแล้ว ถือว่าดีแน่นอนนะครับ ลาภผลเนี่ยมักจะได้ดีตวยนะครับ ในช่วงปลายเดือนดีกว่าครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีกรกฎครับ ต้องก๋านเสริมดวงนะครับ ทางด้านก๋านเงินครับ ช่วงเกิ่งเดือนแรกเนี่ย ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 19 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันตกครับ เพื่อก๋านเสริมดวงนะครับ ทางด้านก๋านเงินในช่วงเกิ่งเดือนหลัง ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 8 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระเสาร์นะ เป๋นดาวเจ้าเรือนกดุม เจ้าเรือนปัตตนินะครับ เรื่องของกู้ครองคนฮักนะครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังครองเกษตรเรือนตี้ 2 นะ แต่ตกอยู่ตี้เรือนมรณะนะครับ จะไปฟั่งตกใจ๋แต่นะครับ ความหมายก็ดีอยู่นะครับ เพียงแต่ใผตี้มีครอบครัว มีแฟน มีคนฮักอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีเวลาหื้อกั๋นน้อยลงพ่องนะ หน้าตี้ก๋านงานหื้อต้องแยกเดินทางห่างไก๋กั๋นพ่องนะ แต่ซ้ำเอาใจ๋กั๋นนักขึ้น ดูแลกั๋นดีนักขึ้นนะครับ เป๋นดวงชะตาตี้เข้าใจ๋กั๋นนะ แต่แหมเกณฑ์นึ่งก็ต้องมองว่าควรเอาใจ๋ใส่แฟนหื้อนักนะครับ เรื่องของมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ครับ แล้วก็มีช่วงเวลาสำคัญในช่วงวันตี้ 14 15 นะ ดาวพระจันทร์เนี่ยมาตกมรณะเช่นเดียวกั๋น เพราะว่ากู้ผิดหัวกั๋นนะครับ อาจจะบ่เข้าใจ๋กั๋นช่วงวันตี้ 14 15 ต้องอู้คุยกั๋นหื้อดีนะครับ ระมัดระวังนิดนึ่ง ช่วง 27 ถึง 29 เช่นเดียวกั๋นครับ มีเกณฑ์ตี้จะบ่เข้าใจ๋กั๋นนัก โดยเฉพาะเรื่องของก๋านเงิน ก๋านทำมาหารายได้ครับ ตี้เหลือก็ถือว่าความฮักดีประคับประคองกั๋นได้ครับ ส่วนจาวลัคนาราศีกรกฎท่านตี้ยังโสดนะครับ ช่วงวันที่ 1 ถึง 19 ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเช่นเดียวกัน มีคนเข้ามาถูกอกถูกใจคุยกัน เพียงแต่ดาวมันยังอ่อนกำลังอยู่นะครับ ดาวแห่งความฮักแล้วก็ดาวฮักใหม่ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ อู้คุยกันได้ แต่ดูใจกันยาวๆดีกว่าครับ แล้วก็ช่วงวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย ถือว่าค่อนข้างจะดีกว่าแล้ว คุณจะมีเสน่ห์นักขึ้นนะครับ ช่วงเกิ่งเดือนหลังเนี่ย มีคนเข้ามาอู้คุยนักขึ้นนะครับ ลองเปิดใจอู้คุยกันได้ ดูใจกันยาวๆนะครับ เพราะว่าดาวฮักใหม่ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ เข้ามาแล้วส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานกันตัวนะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงทางด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรนะครับ จากพระพุทธรูป ปางนาคปรกครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ 10 บาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงโชคลาภ จาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับเรื่องของโชคลาภ ที่ได้รับจากตัวเก่านะครับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ดาวพระอังคารยังคงครองอุจจวิราชเข้มแข็งนะครับอยู่ที่ เรือนอรินะความหมายดีนะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็คือเลข เกี่ยวกับลำดับเลขบัตรคิวนะเลขการแข่งขันของคุณนะครับเลขบัตรคิวของคุณ หรือเลข 5 ครับ ส่วนดาวที่คุณตะนันโจวาสนาในเดือนมกราคมในช่วงกลางเดือนเลยนะครับ ดาวของคุณตะนันโจวาสนาเนี่ย ดาวเด่นคือดาวพระจันทร์หรือเลข 2 ครับ ดาวรองคือดาวพระพุธนะหรือเลข 4 ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ 19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ